สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมครับอาร์มจักรพงศ์ครับ กับรายการล้อหมุนทั่วไทยครับวันนี้ครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราจะพามาล้อหมุนกันที่จังหวัดระยองนั่นเองผมซึ่งต้องบอกก่อนเลยครับว่าจังหวัดระยองนะมีที่เที่ยวหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นมีทั้งทะเลภูเขาน้ำตกครับแต่หมุดหมายของเราในทริปนี้นะครับเราจะไปเที่ยวกันที่ปากน้ำประแสนะ ตอนนี้นะครับผมก็ได้แวะเข้าปั๊มมาเติมน้ำมันแล้วก็มาเติมคาเฟอีนให้ร่างกายของผมด้วยครับตอนนี้นะครับตอนนี้เราอยู่กันเส้นนี้ครับเส้นระยองแกลงนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างจะมีจุดไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ มากับเรานะครับเราก็ต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองในจงจุดต่างๆที่เราไปกันครับซึ่งด้านข้างผมนี้ก็เป็นศาลกรมหลวงชุมพรนะครับผม
ศาลตั้งอยู่บริเวณปากแม่น้ำประแส ภายในศาลประดิษฐานรูปหล่อเท่าองค์จริงของพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์พระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย เป็นหนึ่งในบรรดาศาลที่ชาวเมืองระยองให้ความเคารพสักการะเป็นอย่างมาก ก่อนที่จะไปยังจุดหมายต่อไป ผมได้แวะเข้ามาที่ชุมชนเก่าปากน้ำประแสที่ยังคงใช้วิถีชีวิตเรียบง่าย แม้จะมีความเจริญของเทคโนโลยีคืบคลานเข้าไปถึง แต่ชาวบ้านก็ยังคงรักษาตัวตนแต่ดั้งเดิมเอาไว้เป็นอย่างดี ใกล้เวลาเที่ยงพอดี ผมและทีมงานก็ขอแวะทานข้าวกันก่อน มาทะเลทั้งทีก็ต้องจัดอาหารทะเลกันสิครับ ผมก็มาเจอร้านริมเลที่ติดริมทะเล นั่งทานอาหารฟังเสียงคลื่น บรรยากาศดีสุดๆ มีอาหารทะเลสดๆหลากหลายเมนู รสชาติโอเคเลยครับ นั่งไปสักพักฝนก็มาต้อนรับผมกันเลย มาฤดูฝนก็ต้องมาเจอฝน ผมก็ได้นัดเจ้าถิ่นเอาไว้ เขาว่าจะพาผมไปศึกษาธรรมชาติ
ตอนนี้นะครับเราก็เดินเข้ามาด้านในถึงทุ่งโปร่งทองนะครับ ซึ่งเดินมายังไม่กี่ร้อยเมตรครับ นี่ครับเราก็มาเจอเจ้าถิ่นครับผม
ผมชื่อคงกระพันธ์พรพิมานนะครับเอ่อหรือว่าประธานน็อกนะครับ เป็นประธานสภาเทศบาลตำบลปากน้ำประแสครับ
อ่าผมอยากจะทราบว่าที่ตรงเนี้ยครับ คือเราพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวนี้นานมาหรือยังครับพี่
ก็ร่วมร่วมยี่สิบปีแล้วนะครับ จากชาวบ้านที่ทำกันเพื่อการพัฒนาเข้าเข้ามาสู่การอนุรักษ์นะครับ ก็มีผู้ใหญ่บ้านนะครับ ร่วมกับเทศบาลตำบลปากน้ำประแสของเรานะครับ ก็ทำการที่สร้างสะพานบ้าง หรือว่าการปลูกป่าเพิ่มเติมบ้างนะครับ คือกะว่าจะให้ได้ หนึ่งพัน ไร่ ตอนนี้ก็ทำได้แล้วครับ ตามนโยบายของอาทางเทศบาลเพื่อมอบให้เป็นเฉลิมพระเกียรติกับ องค์พระเทพครับ
เส้นทางตรงนี้ครับในการเดินมาเนี่ยที่เราทำสะพานเดินกันเนี่ยระยะทางมันเท่าไหร่แล้วระหว่างทางเนี่ยมีอะไรให้ดูให้ศึกษาบ้างครับ
ของเราก็เป็นพันธุ์พืชนะครับเอ่อเป็นพันธุ์พืชของทะเลนะครับ ก็อยู่ในจำนวนของการอนุรักษ์นะครับ ก็มีทั้งป่าโกงกางนะครับ ทั้งป่าปลูกนะครับ ป่าปลูกใหม่ก็เป็นต้นโกงกางใบใหญ่ใบเล็กนะครับ ส่วนเรื่องระยะทางนะครับ ก็จากเข้าทางหมู่ที่เจ็ดนะครับ ไปจนถึงเรือรบก็เส้นทางอ่าเป็นสะพานบอร์ดวอล์กจำนวนทั้งหมดประมาณ สองพันห้าร้อย เมตรนะครับ เข้ามาก็มีพวกสัตว์ที่อยู่ในป่าโกงกางก็เป็นพวกปูดำนะครับ เป็นพวกปูแสมปลาตีนอะไรอย่างเงี้ยหลายๆอย่างนะครับ
แล้วนอกจากตรงโปร่งทองเนี่ยคนที่มาเที่ยวปากน้ำประแสเนี่ยครับเรายังสามารถมีจุดไหนที่เป็นไฮไลท์สามารถไปเที่ยวใกล้ๆนี้ได้บ้างครับ
ถ้าเดินทะลุนะครับ ทุ่งโป่งทองไปจนถึงอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสก็มีอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสนะครับ
ครับผม
ก็ยังมีศาลเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆ แล้วก็ยังมีต้นตะเคียนนะครับ อายุ ห้าร้อย ปีนะครับ อยู่ที่วัดตะเคียนตรงทางออกเนี่ยนะครับ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมคนไหนนะครับที่มาเที่ยวมาพักผ่อนกันที่ปากน้ำประแสนะครับก็มีโฮมสเตย์ให้เลือกมากมายเป็นแบบวิถีชุมชนนะครับอยู่กับชุมชนทั้งมาดูวิถีการทำประมงนะครับแล้วก็มานอนพักโฮมสเตย์นะครับมีหลากหลายครับสามารถเลือกได้เลยว่าคุณจะชื่นชอบบรรยากาศแบบไหนที่พักแบบไหนเลือกได้ครับแล้วก็ยังมีมีแหล่งท่องเที่ยวรอบๆตรงนี้ได้ก่อนที่เราจะ
ครับ
ไปที่อื่นกันนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ยังมีตำบลข้างเคียงไม่ว่าจะเป็นโครงการพระราชดำรินะครับ หรือว่าโครงการ ที่เกี่ยวกับการต่อยอดของอ่าจังหวัดระยองนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ตอนนี้กำลังสำคัญครับ
และแล้วฝนก็มาต้อนรับผมอีกครั้ง ยังมีอีกหลายจุดที่ผมยังไม่ได้ไป และก็ใกล้เย็นมากแล้ว ผมก็เลยตัดสินใจเข้าที่พักกันก่อนดีกว่า แต่ระหว่างทางที่ไปนั้นก็ยังมีสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ในวัดตะเคียนงามต้นตะเคียนอายุกว่า ห้าร้อย ปี มีความเชื่อความศรัทธาที่อยู่คู่กับชุมชนมาแต่ช้านาน กับความศักดิ์สิทธิ์ของต้นตะเคียนงาม ต้นตะเคียนคู่ ต้นแรกมีขนาดใหญ่ วัดโดยรอบได้ เจ็ จ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตร ส่วนต้นที่สองวัดโดยรอบได้ ห้าจุดหกศูนย์ เมตร แผ่กิ่งก้านไปเป็นวงราว ยี่สิบ เมตร มีอายุกว่า ห้าร้อย ปี ใกล้ๆกันก็มีศาลเจ้าแม่ตะเคียน เพื่อให้ผู้ศรัทธาได้เข้ามากราบไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคล ปัจจุบันกระทรวงวัฒนธรรมประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นต้นตะเคียนงามปากน้ำประแส เป็นหนึ่งใน หกสิบห้า ต้นไม้สำคัญของชาติ
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์
และวันนี้ครับเราก็จะมานอนพักกันที่นี่ครับที่ขงจื้อโฮมสเตย์ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณลุงครับคุณลุงแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับผมชื่อเล่นชื่อ ชื่อเอ่อของจื้อนะฮะแล้วก็
ครับ
ชื่อจริงชื่อประสาทเนินใหญ่
ก่อนที่จะมาเป็นบ้านขงจื้อโฮมสเตย์เนี่ยคุณลุงทำอะไรมาก่อนครับ
ทำประมงครับทำประมงมาประมาณสี่สี่สิบปี
อืม อ๋อนี่คือคุณลุงเป็นคนพื้นที่ที่นี่เลยหรือเปล่าครับ
ครับ
แสดงว่าแต่ก่อนนี้ชาวบ้านแถวนี้ก็มีวิถีชีวิตการทำประมงกัน
ประมงที่ปากน้ำประแสเป็นประมงที่เอ่อเจริญแล้วก็มีเรือเยอะอ๋อมันก็เกิดจากวิกฤตของภาครัฐมาเอ่อเข้มงวดกับชาวประมง
อ๋อ
เรื่อง เอ่อใบประกอบการและ ประกอบกับแรงงานเริ่มหายาก นะฮะ
ครับ
จะออกทีก็ขั้นตอนเยอะ ก็ผมก็คิดแล้วว่า ถ้าอย่างนี้ก็เราจะทำไม่ไหวมัน แล้วปลามันก็ลดลงแล้วก็แรงงานมันก็หายากเลยก็คิด ค่อยๆทยอยขายเรื่อยๆจนกระทั่งมา หลังจากขายแล้วก็เริ่ม มาทำ เงินที่เหลือขายเรือได้ก็มาทำโฮมสเตย์ ครับเมื่อก่อนตรงนี้เป็นร้านอวนหรือโรงอวน แล้วก็มารื้อทำใหม่ นะสำหรับขึ้นปลาและซ่อมเครื่องมือชาวประมง
ครับ อ๋อครับ
นะประมง
แล้วที่ขงจื้อโฮมสเตย์นี้เปิดมาได้นานหรือยังครับ
แปดปีแล้วฮะ
แปดปีแล้วนะครับอ่าลูกค้าเป็นไงบ้างครับส่วนใหญ่
ก็มันมีระยะแรกก็ ดีฮะ ตอนหลังมันก็มีเรื่อยๆนะฮะมันก็มีตลอดแต่ก็ไม่มากจนเกินไปแต่บางครั้งจะดีก็ช่วง
แล้วที่ขงจื้อโฮมสเตย์เนี่ยมีห้องพักรองรับ อ่านักท่องเที่ยวได้เยอะขนาดไหน
ประมาณเก้าห้องนะแต่ละโซนแต่ละห้อง อันอันนี้มันจะเป็นห้องที่พักสี่คน
ครับ
สี่คนแล้วก็ห้องหกคนนี่ นะหกคนห้าคนอะไรเงี้ย
ครับ
ครับ
อ๋อ
รวมๆแล้วประมาณสามสิบกว่าคน
ครับผม
สามสิบห้าคน
อ๋อก็คือถ้าเกิดสมมุติมากันเป็นกรุ๊ปหรือว่าอะไรเงี้ยก็
ใช่สามสิบห้าคนนี่สบาย
อ๋อรองรับได้ประมาณ
อืม
limit ประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าคน
สามสามสิบห้า
อ๋อแล้วราคาห้องพักแต่ละห้องเนี่ยแตกต่างกันขนาดไหนครับ
ก็ เออมันก็ จะเป็น เราคิดเป็นรายบุคคลนะ ห้องพักสองคนก็คิดพันบาทวันธรรมดา
อืม
ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เพิ่มขึ้นไปหน่อย
ครับผมแล้วถ้าเกิดเป็นเสาร์อาทิตย์ล่ะครับ
เสาร์อาทิตย์ครับก็ ประมาณ เสาร์อาทิตย์มันจะเพิ่มห้องอีก ถ้าสองคนนะฮะเพิ่มเป็นพันสอง
ครับ อ๋อครับผม ในคือราคาเท่ากันหมดไม่ว่าจะห้องหกคน
อืมใช่ใช่
ห้องสี่คน
ใช่ใช่
อ๋อโอเคครับผม
แต่คิดเป็นรายหัวก็คนละห้าร้อยบาท คุณพักสี่คนคุณก็จ่ายมาห้าร้อยบาทมีอาหารเช้ามีกาแฟเช้าแล้วก็มี
ครับ
เอ่อของที่จะกินกับกาแฟปาท่องโก๋อะไรเนี่ย
ครับก็คือตอนเช้านี้ก็เราก็มีโซน
ข้าวต้มปลา ข้าวต้มปลาอินทรีข้างหน้าทานข้างบนได้ข้างล่างทาน
อ๋อครับผม
นะ
แล้วคุณลุงพอจะมีอะไรแนะนำไหมสมมติถ้าเกิดอ่าผู้ชมที่สนใจที่จะมาพักที่เนี่ยครับแล้ว พอมาพักแล้วอยากจะไปเที่ยวมีสถานที่ท่องเที่ยวแถวนี้แนะนำไหม
เออก็มีสถานที่มีศาลกรมหลวงชุมพรที่จะไปขั้นตอนแรกต้นตะเคียนห้าร้อยปีทุ่งโป่งทองเรือรบหลวงหมู่บ้านชุมชน
บ้าน
เออมันจะมีสำนักงานอยู่
ครับผม
ครับ
อ่าผมเห็นว่าตรงเนี้ยผมเห็นว่ามีตลาดเก่า
มีตลาดเก่าฮะเออนี่ตลาดเก่าร้อยปีฮะโดยที่เขาเปิดมานานแล้ว
ครับผม
จากตรงนี้ไปสองร้อยเมตร
ในชุมชนเนี่ยครับอ่าเขาได้นำพวกผลิตภัณฑ์แบบอ่าที่เราไปออกเรือหาปลาอะไรเงี้ยมามาผลิตเป็น
มันมาแปรรูปมาแปรรูป
อ๋อมาแปรรูปเป็นอะไรบ้างครับ
มาแปรรูปมันก็ทำเป็น ทำเป็นปลา ทำเป็นปลาเค็ม นะฮะ ทำเป็นปลาเค็มก็หลายๆอย่างแหละกิจกรรม ที่ล่องแพ ล่องแพมีเรือท่องเที่ยวพาเที่ยวนะฮะ มีแพยางมีแพก็เรียกแพเปียกอะไรเงี้ยนะ แพเปียกและมีสามล้อ อ่าพาไปเที่ยวทุ่งโป่งทองบริการ นะฮะพาไปดูนกเหยี่ยวที่แขกจะลงแพไปเนี่ยมีแพแล้วมันก็ไปดูนกเหยี่ยวใช้เวลาสองชั่วโมง นกเหยี่ยวแดงไปเล่นน้ำ
ถ้าเกิดมาที่นี่ไม่ใช่แค่ที่พักอย่างเดียวครับก็ยังมีกิจกรรมอย่างอื่นให้เราได้ อ่าเขาเรียกว่าทำกันด้วยทั้งไปดูนกเหยี่ยวหรือว่าใครอยากไปเที่ยวตลาดเก่าหรือว่าอะไรก็มีรถสามล้อบริการใช่ไหมครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้นี่คือเป็นของโฮมสเตย์เลยหรือว่าเป็นของชุมชน
อันนี้อันนี้ของชุมชนเราถามว่าของชุมชน
อ๋อ ครับผม
ในกลุ่มของชุมชนครับ
ครับ
ขอเชิญ แขกทุกท่านนะฮะ
ครับ
ที่เชิญมาพักบ้านของจื้อพร้อมที่จะต้อนรับ เพราะอยู่ที่ตำบลปากน้ำประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ต่อได้นะครับว่ามีห้องพักแบบไหนบ้างวันไหนว่างบ้างอะไรอย่างนี้ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
ก็เชิญชวนนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านไหนสนใจ
ที่บ้าน ที่บ้านจะอากาศดี
ครับ
ลมเย็น นะแขกมาแล้วก็จะมาซ้ำบ่อย
ครับ
อย่างแขกที่มาวันเนี้ย
ครับ
มาพักสามคืน มาไกลเขาก็มาพักหลายคืนก็ชอบอากาศที่นี่เพราะนี่มันรับ ทางลมดี
ครับผม อ่าก็บรรยากาศดีจริงๆอย่างที่คุณลุงว่าครับผมนั่งกันอยู่ตรงนี้ก็
ใช่ใช่ใช่ เย็น
ลมพัดเย็นสบายแล้วก็ได้เห็น
ครับถูกต้องเห็นวิวฮะเห็นวิว
ปากน้ำใช่ เห็นวิวแม่น้ำปากน้ำแบบกว้าง
เห็นวิวทั่วไปเลยฮะ พาโนรามาเลย
ครับผม
อ่า
ครับยังไงก็เชิญชวนทุกคนครับมาถ้าเกิดมาปากน้ำประแสแล้วไม่รู้จะพักที่ไหนมาที่บ้านโขงจื้อโฮมสเตย์ได้ครับ
ครับ ครับมาที่นี่เลยฮะ
ตื่นเช้ามาฝนก็มาต้อนรับผมแต่เช้าเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราก็พลาดไม่ได้ครับ มีอีกที่หนึ่งที่ผมอยากจะไปเดินมากๆในยามเช้า ก็คือตลาดเก่าร้อยปี ซึ่งก็อยู่ไม่ห่างจากตัวโฮมสเตย์ที่ผมพักมากนัก เนื่องจากเป็นพื้นที่ติดชายทะเล ดังนั้นที่นี่จะมีตลาดของสดโดยเฉพาะอาหารทะเล ซึ่งพ่อค้าแม่ค้าก็มาตั้งกันตั้งแต่ช่วงตีสี่ตีห้า ส่วนใหญ่ก็เป็นชาวบ้านมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อของไปทำกับข้าวกันที่บ้าน เสียงพูดคุยของพ่อค้าแม่ค้ากับกลุ่มคนที่สัญจรไปมา แถมยังเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถเดินชิมอาหารอร่อย พร้อมซื้อของที่ระลึกกลับไปฝากที่บ้านก็ยังได้ สำหรับของขึ้นชื่อของที่นี่มีทั้งของแห้งอย่างกุ้งแห้งกะปิปลาหมึกปลากุเราเค็มที่รับรองว่าหากลิ้มลองแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ขากลับเข้ากรุงเทพผมก็วิ่งเส้นเลียบชายทะเลชมทะเลชมธรรมชาติสองข้างทางพอใกล้ถึงบางแสนผมก็เหลือบไปเห็นเลขกิโลเมตรครบกำหนดเข้าตรวจสภาพเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพอดีผมก็เลยค้นหาศูนย์บริการใกล้ๆแถวนั้นเข้าไปจัดการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเลยละกัน
เราก็เดินทางมาอยู่กันที่โชว์รูม Mazda ชลบุรีนะครับผมก่อนหน้านี้ผมไปเที่ยวที่ระยองปากน้ำประแสมานะครับ Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ผมก็ถึงรอบที่จะเข้ามา service ถ่ายน้ำมันเครื่องพอดี แล้วผมก็ต้องเดินทางไกลต่ออีกหลากหลายทริปเลยครับ ก็เลยแวะมาที่นี่ครับที่ Mazda ชลบุรีนี่ครับคนที่จะดูแลรถของเราครับ
ปรึกษาการขายชื่อเอกครับผม
ครับผมเอ่อที่ศูนย์ Mazda ชลบุรีเนี่ยมีบริการอะไรบ้าง
ของเราเป็น ศูนย์บริการครบวงจรเลยครับ ให้บริการเรื่องของศูนย์บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ มีการจำหน่ายรถใหม่ของ Mazda นะครับ เรื่องของศูนย์ซ่อมสีและตัวถังนะครับ ครบวงจรเลยครับลูกค้าสามารถเลือกเข้าทั้ง ห้า สาขาของเราได้นะครับ ของเรามีครอบคลุม ห้า สาขานะครับ มีบางแสนนะครับ อมตะนะครับศรีราชา พัทยา และบ่อวินครับ และอีกหนึ่งสาขาที่กรุงเทพมหานครก็ ตรงถนนประดิษฐ์มนูธรรมครับ
อืม
เลียบด่วนรามอินทราครับ
ครับผม
Mazda เจ พี ครับ
ก็ถือว่า Mazda ชลบุรีเนี่ยครอบคลุมทั้งชลบุรีครับผมถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่ ใกล้ตรงไหนก็สามารถเข้าไปเลือกใช้บริการได้หรืออยากจะได้รถใหม่ก็สามารถเข้าไปติดต่อที่โชว์รูมได้ครับผม
ใช่ ได้ครับ ของเรามีระบบนัดหมายออนไลน์เพิ่มเติมด้วยนะครับสามารถสะดวกไม่ต้องรอสายครับผม
อืม
สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับแล้วก็เข้าไปนัดหมายข้างในได้เลยครับ
อันนี้นี่เป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นหน้า
เป็นแอปพลิเคชันสำหรับ Mazda ชลบุรีเท่านั้นครับ
ครับผมอ๋อก็คือมี สร้างมาเฉพาะของเรา
ใช่ครับให้บริการสำหรับลูกค้าของ Mazda ชลบุรีและลูกค้าทั่วไปด้วยครับ
อ๋อครับผมอ๋อที่ที่เห็นว่ามีรถ used car ก็คือจำหน่ายมือสองด้วย
ด้วยครับของเรามีบริการเรื่องของรถมือสองให้บริการลูกค้าด้วยครับ
อืมอันนี้เรามีการันตีมีอะไรให้ไหมครับ
มีครับของเรามี การรับประกันของรถให้ลูกค้าด้วยครับไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งและมือสองสำหรับลูกค้าเก่าครับเรามีโปรโมชั่นเพิ่มเติมคือ Mazda Family ครับให้ส่วนลดลูกค้าเก่าสูงสุด สามหมื่น บาทครับ
อันนี้เนี่ยผมถามหน่อยในส่วนลด สามหมื่น บาทเนี่ย
ครับ
คือสามารถไปได้ ในโชว์รูมของ Mazda ชลบุรีเนี่ยได้ทุกสาขา
ทุกสาขาเลยครับ
ความดุดันไม่ได้วัดที่ภายนอกเสมอไป คนจริงไม่ต้องทำตามใคร แข็งแกร่งได้จากข้างใน Ford Ranger แกร่งจริงทุกคัน ดุดันทุกสถานการณ์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมครับอาร์มจักรพงศ์ครับในช่วงทดสอบลองขับครับผม ซึ่งวันนี้รถที่เราเอามาลองขับกันนะครับก็คือเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ แปด ครับผม ซึ่งเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นี้ครับก็เป็น เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ครับของทาง Mazda Sales ประเทศไทยนั่นเองครับผม ก็ถือว่าใหญ่สุดในคลาสนี้แล้วครับผม ซึ่งเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ แปด นี่ครับก็มีให้เลือกครับสองเครื่องยนต์นะครับผมซึ่งก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินครับแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผมการดีไซน์ของ Mazda ในแบบฉบับโคโดดีไซน์นี้ถือว่า ในโมเดลนี้ถือว่าสวยงามลงตัวเลยทีเดียวครับผมกระจังหน้าใหญ่ๆครับแล้วก็โลโก้ Mazda ใหญ่ๆตรงนี้อ่า แล้วก็ ตัวคันนี้เป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ตัดด้วยขอบโครเมียมครับผม ไฟหน้าก็เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ครับ ตรงนี้ครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวดีไซน์รถไม่ว่าจะด้านหน้าด้านข้างก็ดูโฉบเฉี่ยวครับ มาพร้อมกับล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วครับ ดีไซน์สวยงามเลยทีเดียวครับ ล้อสีจะออกเทาๆเมทัลลิกนิดนึง จับคู่กับยางขนาด สองสองห้า ห้าห้า อาร์ สิบเก้า ครับผม แล้วก็นี่ครับเส้นสายด้านข้างก็สวยงามครับ ตรงขอบกระจกตรงอะไรก็เป็นคิ้วโครเมียมตัดกับด้านหน้า ไฟท้ายก็เป็นแบบ แอล อี ดี ครับผม ฝาท้ายเป็นไฟฟ้าครับ แล้วก็มี kick sensor ด้วยครับ ถ้าเกิดเราถือของแบบไม่มีมือที่จะล้วงจับ ตัวรีโมทกุญแจมาเปิด เราก็ สามารถใช้ kick sensor ได้นั่นเองนะครับผม ตรงนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวครับ นี่ด้านหลังที่ยังขาดไม่ได้ครับ ก็ มีปลายท่อคู่มาให้ครับ แล้วก็ เป็นปลายท่อสแตนเลสให้สวยงามเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ โดยภาพรวมแล้วสำหรับเจ้าตัว Mazda ซี เอ็กซ์ แปด สำหรับผมนะครับ ก็ถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ เป็นรถครอบครัว ก็ถือว่านั่งได้แบบสะดวกสบายครับ ก็แล้วแต่เราจะเลือกใช้ครับว่าเราอยากจะเลือกเป็น เจ็ด ที่นั่งหรือ หก ที่นั่ง แต่สำหรับผมไม่ว่าจะ หก หรือ เจ็ด ที่นั่งก็โอเคครับ นั่งได้สะดวกสบายเหมือนกันนะครับผม การใช้งานต่างๆก็ถือว่าลงตัวครับ ช่วงล่างมั่นใจได้ครับผม ขับทางใกล้ทางไกล เอาอยู่แน่นอนครับ
นะครับงาน Big Motor Sale ในปีนี้เนี่ยนะครับเราในฐานะ dealer ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย เราก็เห็นว่าโอกาสในสภาพในสภาพตลาดตอนนี้เนี่ยก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทำให้เรามาพบกันนะครับ ไม่ง่ายที่กลุ่ม Benz บี เค เค Group กับกลุ่มธนบุรีพาณิชย์นะครับ ซึ่งก็เป็น dealer ใหญ่ทุกคนก็คงรู้จักอยู่แล้ว ก็เห็นว่านี่เป็นโอกาสที่ดีที่จะได้ร่วมมือกันนะครับ ช่วยมาการแล้วก็ให้ โปรโมชั่นดีๆนะครับ สร้างโอกาสดีๆให้กับผู้บริโภค และโดยเฉพาะลูกค้า Mercedes ครับ
ยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้จับมือกับ บี เค เค มา ร่วมงานในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสี่ นะคะ เพื่อที่จะมาแสดงรถที่มากจำนวนถึง สิบหก รุ่นในพื้นที่นี้เพื่อให้ลูกค้าเข้ามาเลือกชม แล้วก็ตัดสินใจ ว่ารุ่นไหนเป็นยังไง แล้วนอกจากนี้เรายังมีโปรโมชั่นพิเศษตลอดระยะเวลา ช่วงงานนะคะ
ล้อหมุน Special News Mazda เปิดตัวโครงการ Mazda ยู เอส College Prep Junior Golf Championship สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นโครงการชั้นแนวหน้าในระดับสากลที่จัดขึ้นแบบ Exclusive ให้กับลูกค้าผู้ใช้รถยนต์ Mazda และครอบครัว เพื่อเฟ้นหาและผลักดันเยาวชนไทยที่ชื่นชอบในกีฬากอล์ฟให้มีโอกาสไปโลดแล่นบนเส้นทางการแข่งขันระดับโลก ลุ้นรับทุนการศึกษาเพื่อก้าวสู่เส้นทางโปรกอล์ฟมืออาชีพ
สวรรค์ของนักวิ่งที่บุรีรัมย์มาราธอนนั้นก็คือว่าทุกท่านที่มาร่วมรายการการแข่งขันบุรีรัมย์มาราธอนนั้นจะมีแต่ความสุขที่สุดนะครับ เช่นเส้นทางการแข่งขันตลอด สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตรนั้นเนี่ยจะเต็มไปด้วยบรรยากาศของ แหล่งท่องเที่ยวที่นักท่องเที่ยวจะจะใช้ตลอดเส้นทางนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปที่ ห้วยจระเข้มากที่มีมุมทัศนียภาพที่สวยงามที่สุด ผ่านไปที่เขากระโดงนะครับ แหล่งภูเขาไฟพันปีของจังหวัดบุรีรัมย์ของเรา แล้วก็โดยเฉพาะเมื่อนักวิ่งวิ่งไนท์รันผ่านไปที่อนุสาวรีย์รัชกาลที่หนึ่ง ตรงนั้นจะมีการประดับประดาไปด้วยไฟ ยามค่ำคืนนะครับ จะสวยงามที่สุด โดยเฉพาะสีสันอีกอันหนึ่งที่ถือเป็นสวรรค์ของบุรีรัมย์มาราธอนก็คือกองเชียร์ตลอดทั้งเส้นทาง สี่สิบสองจุดหนึ่งเก้าห้า กิโลเมตร ปีนี้เราเตรียมกองเชียร์ไว้ไม่น้อยกว่า สองหมื่นห้าพัน คนครับ กองเชียร์ทั้ง สี่สิบสอง จุดนะครับ สี่สิบสอง จุด แล้วก็ในส่วนของไฮไลท์ในแต่ละจุดนั้นก็ ก็จะมีการแต่งกายในหลากหลายสีสัน แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของความมีน้ำใจความเป็นกันเอง ที่นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับกองเชียร์ของคนบุรีรัมย์ตรงนี้นะครับ จะถือว่าเป็นสวรรค์ที่สุดของการแข่งขันมาราธอนที่ทั่วโลกก็หาไม่เจอครับ นี่คือสวรรค์ของบุรีรัมย์มาราธอนของนักแข่งอย่างแท้จริงครับ
สวัสดีค่ะนะคะดิฉันสุชารัตน์แสงอรุณนะคะผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครสวรรค์พิจิตรค่ะสำหรับครั้งนี้นะคะที่ทททเราเดินเชิญสื่อมวลชนนะคะจากส่วนกลางค่ะเดินทางมาสำรวจและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการท่องเที่ยวของจังหวัดนครสวรรค์พิจิตรนะคะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งเส้นทางค่ะที่ทางทททสำนักงานนครสวรรค์พิจิตรเนี่ยอยากจะนำเสนอในเส้นทางสายศรัทธานะคะ มหัศจรรย์แห่งศรัทธาสายธาราปิงวังยมน่านซึ่งถือว่าเป็นจุดกำเนิดแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อความศรัทธาของสายวัฒนธรรมไทยจีนและก็สายพุทธศาสนาที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครสวรรค์นะคะเราไปถึงจังหวัดเพชรพิจิตรกันนะคะไปไหว้หลวงพ่อเพชรนะคะแล้วก็มีพิธีในส่วนของการ พุทธาภิเษกนะคะขององค์หลวงพ่อเพชรเพื่อเราจะแจกจ่ายให้กับนักท่องเที่ยวนะคะที่เดินทางมาท่องเที่ยวจังหวัดนครสวรรค์พิจิตรเพื่อเป็นความสิริมงคลให้กับตัวเอง